Audio Jungle.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีการที่2นะครับในการที่จะดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะครับ โดยการ ไม่ต้องใช้แอปอะไรเลยนะครับ วิธีการง่ายๆของเราก็คือ ให้เรา ไปที่ Facebook นะครับแล้วไปหาวิดีโอที่เราต้องการนะครับ โอเคครับ วิธีการง่ายๆคือเราเข้าไปที่เพจของไหนก็ได้นะครับ ที่มันมีวิดีโอ นะครับ ผมจะทำให้เป็นตัวอย่างให้ดูก่อน ผมเข้ามาที่เพจของตัวผมเอง นะครับ เลือกวิดีโอใดก็ได้ครับที่อยู่ใน เพจนั้นๆนะครับ วิธีการสำคัญก็คือให้เรากดมาที่ 3 จุดทางขวามือบน นะครับ ของโพสต์นั้นๆ กดคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ คราวนี้คุณก็กลับไปที่หน้า Home อีกครั้ง ครับ พอเรากดเข้ามาใน Google Chrome เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรามาที่ www ด้านบนนี้ ให้เราพิมพ์ไว้ ลบข้างบนออก แล้วก็พิมพ์ www นะครับ เหมือนวิธีการวิธีที่1เลย ก็คือพิมพ์ save เนี่ย โอเค saveas.co นะครับจากนั้นกด ไปเลยนะครับ หน้าเว็บก็จะพามาเหมือนกับหน้าเว็บที่เราใช้ในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เอาลิงก์ที่เรา Copy มาจากใน Facebook มาวางนะครับ โอเค กดดาวน์โหลด นะครับ ระบบก็จะโหลดมา แล้วมีให้เราเลือกรูปแบบการดาวน์โหลด 2 แบบก็คือแบบ HD กับแบบ HD นะครับ ถ้า HD ก็ ชัดน้อยหน่อย HD ก็จะเป็นความละเอียดสูงขึ้นมานะครับ อย่างผมจะดาวน์โหลดแบบ HD ให้ดูนะครับ ก็ให้เรามาที่ลูกศรทางขวามือล่างนะครับ ระบบก็จะดาวน์โหลดละนะครับ ซึ่งถามว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดไปไหน มันจะดาวน์โหลดไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรา นะครับ ตอนนี้ก็จะมี ภาพให้ดูว่าดาวน์โหลดจาก Chrome เนี่ยดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลย นะครับ
อย่าลืมกดปุ่มติดตาม
นี่คือวิดีโอที่เราดาวน์โหลดไปนะครับ ถ้าเกิดกลัวหาไม่เจอก็มาที่แกลเลอรี่ของเรา นะครับ ก็มาดูที่ อัลบั้มการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ ลอง play ดู
และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอสาระดีๆจากเรานะครับ
นี่ก็เป็นคลิปที่เราดาวน์โหลดมา เมื่อสักครู่นะครับ หวังว่าวิธีการนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปเราจะเอาความรู้ต่างๆมาฝากกันเพิ่มเติมอีก จะมีอะไรก็ติดตามกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอสาระดีๆจากเรานะครับ